กพุทธานุสติอิติปิโสภควาอารางสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขตโ,โลภะวิถูอนุตตะโรกริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโภภควาติสิบธรรมานุสติสวาขาโตัวภควตาธรมโมสติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญ <in y> <balls> <ENNIS dies> <us> ูหิติสิบเอ็ดสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆยายายปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆสาวีจิปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆยัตถิทฐังจตตาริปุริสัญญุขานิอัตถปุริสปุกลาเอสาภควะโตสาวกสังโฆอาหุณายโยปาหวนายโยทักขินายโยอัญชลีกะละนาโยอนุตตะลังวุญญาคิเตตังโนกัสสาติ สิบสองสักตวาสกกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวะมนุษยานังพุทธเตเญนะโสตถนานณสันตุปัทวาสเพทุกขาวูปัสเมนตุเตสกกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปาริลาหูปัสสะมานัง ธรรมเตเชนะโสทินาัสันตุปัตวาสเพภยาวุปัสเสมตุเตสักตวาสังคารตนังโอสถทังอุตมังวรังอาหูเนยังปาหูเนยยังสังฆเตเชนะโสทินาัสันตุปัตวาสเพโลคาบูปัสเสมตุเตสิบสามพระคาถาชินนบัญชรชยาสนาคตาพุทธเชตวามาหลังสวาหัง จตุสัจจาสัพพังละสังเยปิวิงสูนาราสภาตันหังคาราทโยพุทธาอัตวิสตินายกสัพเพปฏิทิตาแอไม่อย่างนาตะเกติมุสลาสิสีเสปฏิทิโตไมหังอุเรสพุทโธธรรมโมทวิโรจนีสังโคปฏิทิโตไมหังอุเรสภะคุณากโรหัตถเยเมอนุรุตโธสาลีปุตโตจตักขีเนโกทะโยปฏิภา คัตสมิโมคะลานโนเจวกวะมะกีทักขิเนสวาน,นีไมหังพาสุงอนันทดาวุจตากัสโปจามหาหาโมอุภาสุงวามาสโสตเกเกสโตปฏิภาคตสมิงสุยโยวะพังกะโลนิสินโนสินสิสัมพันโนโสคุโสพิโตมุนิปุงเขาโวปกมาลากัสโปเทโลไมเหสีจิตวะทักโกสโสไมหังวัทนิิตจังปฏิทาสิ ุณนาจะโรบุนโนังคุริมาโลจะอุปปารินันทศิวะสีเทลาปัญจีเนชะตานาตาเทติตะกามมมะเทซาสีติมหาเทลาวิชิตตาชินาสาวกาเหตตาสีติมหาเทลาชิตตะวันโตชินโนราชฌะลันตาสีนาติเชนะอังคะมังเกสุสันติตา นัตตะนางบุรโตอาศิทักจิเมเมตสุตตะกัชักขังปัญชโตอาสิวะเมอังคูริมารักังขันธโมระปริตัญจอาตตาติยาสุตตะังอากาศิชาตะนังอาศิเสสาปากาอิสัตติตาชินานาวรสังยุตตาสัตตปาการะลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาภาสัจตุปัตถวะอัศเสสาวิริยังยันตุอนันตชินเตชา สัสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญเลชินาปัญชาลามัชฌามาหิเวหาตังมหิตเตสัทธาปเดนตุมังสัเพเตมหาปุริสัสพะอิเจวะมันโตสุขุโตสุลักโขสุขชินาลุพาเวนะชิตูปัทโธธรรมานุภาเวนะช,ชิตาลิสัพโทสังฆาลุพาเวนะชิตตันตละยาโยสัทธามานุพาวะปะริโตจะรามิชินาปัญเลิต สวดพาหุงมหาการพาหุงสหัสสมบพินิมิตสาวทันตังขีเมขรังอุทิาาตโคลาสเสรมาดังทานาธิตัมมวิธินาจิตตกวามุนิโตตะพิเตชะสาเววัตุเตชยมังขะกะนิมาราติเลกามะพิยุจิตสักปรัตติงโหรัมปนาราวะมกะลาวะกะ มัทคัมัตทะยักยขังขันติสุทันตะวิทินาชิตตวามุนินโธตันเตชะสาภวตุเตชยมังคราดินารากิริงขจาวรังอติมาตะภูตังถาวักกิจักกัมปะเกดีวาสุทธารุนันตังตมเมตตัมภเสเอกวิทินาชิตตวามุนินโธตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิอุคคิตะ สัคะมาติพัทธสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปัทังคุริมาระวันตังทธีพิสังขตมโนชิตตะวามนินโทตันเตชะสาหัวตุเตยชยมังคาานิกัตตวานากัตถมุมุทธรังอิวคัคพินิยาจินจายทัตถวัจจนัง ชนะกายามัดเฉสันเตนโซมวิธินาจิตาวามินโทตันเตชะสอาพะวตุเตชัยมะังาราดิสัจจังวิหายามติสัจจกะวาทะเกตุง ว่าทาพิโลปิตามนังอติอันทภูตังปัญญาปฏีปัจจิโตชิตตวามุนิโตตันเตจสะเพราะวาตุเตชะยยมังคราดีนันโทปนันทภุชคังวิพุทธังมหิตถิงปุเตนเถระปุชเกนะธรรมาปยัญโตอิทูปเทสวิธินาชิตตวามุนิโตตันเตจสะพราะวัตุเตชะยยมังคราดีทุกคาหฤททิปุชเกนะสัททั สุทัศนะหัตทั้งพัมมังวิสุทธิจุติมิตริพกาพิธานังยานาคเทนวิธินาจิตตาวามุนินโตกันเตชะสาปวตุเตชัยังมังคารานิเอตาปิทชัยยมังคระถคาถาโยวาจานโทนทินทินสลรเตมตันทิอิตวานาเนกวิวิทาทิจุป,ปัตถวานิโมรั้งสุขังอติกเมยานาโลสปัญ,ญโย มหากาลุนิโกนาโถหิตายสัพพารีนังบูเรตาวาปาลามีสัพทาปโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจจวัฒเจนะโหตุเตชยมังคะรังชยันโตโพธิยาบูเรสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปาราชิตปัลลัมเกสีเสบัตวิโปคะเร พิเศษเกศาพระพุทธานังอคับปัตโตนงูธติสุนัดตั้งสมังลังสุปปาตังสมุทรจิตังสุขนงสมุหุโตจตุจิตทั้งพมจาริสุปัทภกินังกายักกัมมังวาจากกัมมังปัทภกินาปัทภกินังอโนกัมมังปณิทีเตปัทภกินานิกตตวานารภันตเตสปัทภกินี ภาวัตุสัพพังหาดังรักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุธีภววนตุเตภาวัตุสัพพังารังรักขันตุสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาสุธีภววนตุเตภาวัตุสัพพังารังรักขันตุสัพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะสัทธาสธีภะวนตุเต สิบห้าปฏิฐานะคาถา,ทา,ทายาเทวตาสันติวิหารยาเทวตาสันติวิหารรวาสินี จะพิกโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสระสัพปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชะ ลาปุชาเยปีจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวบาปาติกานิยานิกังธรรมมาวารังปะติจะเตสัพเพปีทุงคัต สาการณตูสังขยังทาตูจิรังสตังธรรมโมธรรมมัทธราจะบุกกาาสังโคโคตูสามารถขอว่าอัตถายาจาหิตายาจา อัมเหรักขตุสัตมโมสัพเพปิธรรมมาจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามาธรรมเมอริยปะเวทิเตปสัสนนาโหตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทาลังเปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุทิงภาวะสัตตางสมิธังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัต ตะชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมตนาราชาโนปะชังรักขันตุสัพปตาสิเทวตาอุยโยชนะขาถา,าทุกขัตตาจจนิดทุกข,ขาพยัปัต ตาจันนิพยาโสกัปปตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมัตังปุญญาสัมปตังสัพเพทเทว,วานุโมทันตุสัพปสัมปติสิทธิยาทานังทัธันตุสัทธายสีหลังหลักขันตุสัปาพปตาภาวนาพิลตาหุนตุ ขันชนตุเทวตาคาตาสิบเจ็ดสุมังคาะคาถาโหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพเเทวตาสัพพพุทธานุปาเวนะโสตีโวนตุนิรันตะรังโหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพเเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีโวนตุนิรันตะรังโหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพปเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสดทิโค้น,น, language, นตุนิรันตรงสัพเพพุทธาพรปตาปัจเจกานจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาพรปตาปเจกานจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาพรปตตาปเจกานจะยังพระรัง อรหันตานั่นจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาปรตปตาปเจกานั่นจะยังพระอรหันตานั่นจะเตเชนะรักขังพันธามีสัพพโสสัพเพพุทธาปรตปตาปเจกานั่นจะยังพระอรหันตานั่นจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาปรตปตาปเจกานั่นจะยังพระอรหันตา อาหันตานันจะเตเชนะรักข e ังพันธานิสัพพโสสัพเพปุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอาหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธานิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรัคขังพันธานิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธานิสัพพโส อนุภาพแห่งสัจจะอิปถัมดยภาพแห่งความเพียนและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนาตราัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระประลิษและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ค้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งๆางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และ ธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุกมงคลประปิตายอดเจษถีเหรียญยอดเจตถีเหรียนไหว้คูหกแปตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สมสิ่งสร้างขึง้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพัพระดิจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุประการเถิด คุญกุศลของข้าพระเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาคอน้อมถวายเป็นพุทาบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบนนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคได้มาทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วย ท่านอารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นทำสําเร็จในการวิปัสสนาครรมะฐานเปิดปัญญาญาจเจริญด้วยจัตุรพิษพรอนใทั้งสี่บักการคืออายุวันณะสุขป,รปาระเถิดขออนุมโมทนาบุญกับครอบครัวญาติเีรทุกท่านทุกท่านเถิด